ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าพระคำค่ะ วันนี้นะคะในซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิตของเรา เราจะมาเจาะลึกกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 26 ต้องบอกว่าเป็นบทที่เข้มข้นมาก แล้วก็ใช้ภาพที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นบทที่อ่านแล้วเห็นภาพตามได้ชัดเจนมาก
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ เราจะมาทำความเข้าใจคน 4 ประเภท ที่พระคัมภีร์เตือนให้เราต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ ซึ่งคำเตือนเหล่านี้เนี่ยก็คือเสียงของพระเจ้าที่รักและห่วงใยเรานะคะ
ๆ ครับผม และความน่าสนใจของบทนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ คือเหมือนเป็นกุญแจที่เปิดประตูให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลย
ข้อแรกที่ว่า
สุภาษิต 26 ข้อ 1 ครับ ที่บอกว่าเกียรติไม่เหมาะกับคนโง่ เหมือนหิมะในฤดูร้อน และฝนในฤดูเกี่ยว
โอ้โห แค่เปิดมาก็คมแล้วนะคะ
ครับ คือการให้เกียรติหรือตำแหน่งกับคนที่ไม่คู่ควรเนี่ย มันก็เหมือนกับการสร้างความวิบัติ มันเป็นสิ่งที่ผิดที่เวลา แล้วก็จะนำความเสียหายมาให้ทั้งตัวเองแล้วก็ส่วนรวมด้วย
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาเลยนะคะ ว่าเราต้องรู้จักแยกแยะก่อนว่าใครคุณค่าที่เราจะรับฟัง หรือให้มีอิทธิพลกับชีวิตเรา
ถูกต้องครับ นี่คือรากฐานเลย ก่อนจะไปดูพฤติกรรมอื่นๆ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน
งั้นเรามาเริ่มกันที่คนประเภทแรกเลยดีกว่าค่ะ พระคัมภีร์พูดถึงยาวที่สุดเลยก็คือคนโง่
ครับผม
ซึ่งพออ่านมาถึงตรงนี้นะคะ มีจุดหนึ่งที่อ่านแล้วก็ เอ๊ะ สับสนนิดหน่อย คือในข้อ 4 บอกว่า อย่าตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา แต่พอมาข้อ 5 กลับบอกว่า จงตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา
อ้าว มันดูขัดกันเองหรือเปล่าคะ แล้วตกลงเราควรจะทำยังไงกันแน่
<laughs> นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญญาเลย มันไม่ใช่กฎที่ตายตัว แต่คือการประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ค่ะ
อ๋อ
คือบางครั้งการนิ่งเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุด เพื่อไม่ให้เราลดตัวลงไปเป็นเหมือนเขา
เหมือนเป็นการป้องกันตัวเอง
ใช่ค่ะ แต่ในบางครั้งเราก็จำเป็นต้องตอบเพื่อหยุดความคิดผิดๆของเขา ไม่ให้มันแพร่กระจายออกไป
ถูกต้องเลยครับ
แล้วก็มีภาพเปรียบเทียบหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่ารุนแรงแต่ก็ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ในข้อ 11 ที่บอกว่า สุนัขกลับไปกินของที่มันอาเจียน คนโง่ก็ทำความโง่ซ้ำอีก
ครับ เป็นภาพที่เห็นแล้ว ติดตามมาก มันชี้ให้เห็นแก่นของความโง่ในบริบทนี้เลย ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับระดับสติปัญญานะครับ แต่หมายถึงทัศนคติที่ดื้อด้าน ปฏิเสธคำสอน แล้วก็ไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเลย
คือทำผิดเรื่องเดิมซ้ำๆวนไป
ครับผม แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นอีกคือข้อ 12 ครับ
ข้อ 12 ที่บอกว่า คนที่คิดว่าตัวเองฉลาด มีความหวังน้อยกว่าคนโง่เสียอีก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ มันน่าจะดีกว่าใช่ไหมหรอ
เพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดไปแล้วเนี่ย เขาได้ปิดประตูแห่งการเติบโตของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋
คือเขาไม่เห็นปัญหาของตัวเอง ก็เลยไม่เปิดรับการแก้ไขใด ๆ ทั้งสิ้น ในขณะที่คนโง่ที่อาจจะยังพอรู้ตัวว่าโง่อยู่บ้าง อย่างน้อยก็มีช่องให้ความช่วยเหลือเข้าไปได้
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ สรุปว่าคนประเภทแรกคือคนที่ไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด และยังคิดว่าตัวเองถูกเสมอ จากคนที่ไม่เรียนรู้เรามาต่อกันที่คนประเภทที่ 2 กันบ้างค่ะ คนที่ไม่ยอมแม้แต่จะเริ่มทำอะไรเลย คนเกียจคร้านนั่นเองค่ะ
อืมครับ ซึ่งสุภาษิตก็วาดภาพคนกลุ่มนี้ได้แบบเสียดสีแล้วก็เห็นภาพมาก
เปิดมาข้อ 13 ก็คือขำเลยค่ะ เป็นข้ออ้างที่แบบเกินจริงมาก มีสิงโตอยู่บนถนน
ๆ ใช่ครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องออกจากบ้านไปทำงาน
มันสะท้อนจิตวิทยาของคนเกียจคร้านได้ดีเลยนะคะ คือเขาจะสร้างสรรค์มากในการหาข้ออ้างที่จะไม่ทำ
ถูกต้องครับ เป็นศิลปะแห่งการหลีกเลี่ยงเลยก็ว่าได้
แล้วค่าเปรียบเทียบในข้อ 14 ก็สุดยอดมาก คนเกียจคร้านพลิกตัวบนเตียงเหมือนบานพับประตู
ครับผม
คือมันมีการขยับนะ แต่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย ไม่มีความก้าวหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว
เป็นการเคลื่อนไหวที่ไร้ทิศทางครับ สุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม
แต่ที่พีคที่สุดสำหรับดิฉันคือข้อ 15 ค่ะ ที่บอกว่าขี้เกียจแม้กระทั่งจะยกอาหารที่จุ่มในชามขึ้นมาใส่ปาก
<laughs> ครับ มันเป็นภาพที่แสดงให้เห็นเลยว่า ถ้าเราปล่อยให้ความเกียจคร้านมันเติบโตเนี่ย มันสามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งสัญชาตญาณพื้นฐานของเราเลยนะครับ
แล้วที่น่าสนใจคือข้อ 16 ที่เชื่อมคนประเภทนี้กลับไปหาคนประเภทแรกอีกแล้ว
ใช่ครับ ที่ว่าคนเกียจคร้านเนี่ยยังคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนที่มีเหตุผลถึง 7 คน
ความหยิ่งทะนงมาพร้อมกับความเกียจคร้าน
ครับผม คือเขาเชื่อว่าข้ออ้างเรื่องสิงโตบนถนนของเขาน่ะ มันฉลาดแล้วก็สมเหตุสมผลกว่าคำแนะนำของใคร ๆ ทั้งหมด นี่คือวงจรที่น่ากลัวเลย คือทั้งไม่ทำแล้วก็ไม่ฟังใครด้วย
ชัดเจนมากค่ะ จากคนที่ไม่เรียนรู้สู่คนที่ไม่ลงมือทำ ต่อไปเป็นประเภทที่ 3 ค่ะ คนที่ลงมือทำแต่เป็นการกระทำที่สร้างความวุ่นวายให้คนอื่น คนส่อเสียด หรือคนที่ชอบสร้างความขัดแย้งค่ะ
ครับ หรือจะเรียกว่าเป็นคนที่ใช้คำพูดเป็นอาวุธทำลายความสัมพันธ์ก็ได้
ภาพเปรียบเทียบแรกในข้อ 17 ก็หวาดเสียวแล้วค่ะ เหมือนคนไปจับหูสุนัข โอ้โห แค่คิดภาพตามก็เจ็บแล้วนะคะ
ครับ เป็นคำเตือนที่ตรงไปตรงมามากว่า อย่ากระโดดเข้าไปในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่มักจะจบลงด้วยการที่เรานั่นแหละครับ ที่จะโดนกัดเสียเอง
แล้วก็มีพฤติกรรมหนึ่งที่ทันสมัยมากเลยค่ะ ในข้อ 18-19 ที่พูดถึงคนที่ทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด แล้วก็บอกว่าล้อเล่นหน้า
อ่า อันนี้เจอบ่อยมากในยุคนี้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งสุภาษิตเปรียบเหมือนการยิงธนูไฟใส่คนอื่นเลยนะคะ
ประเด็นนี้เฉียบคมมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าคำว่าล้อเล่นเนี่ย มันไม่สามารถลบล้างบาดแผลที่เกิดขึ้นในใจคนฟังได้
อืม
มันคือการเตือนสติเรื่องความรับผิดชอบต่อคำพูดของเราครับ เจตนาของเราไม่สำคัญเท่ากับผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง
แล้วหัวใจของคนกลุ่มนี้ก็ถูกสรุปไว้ในข้อ 20 ที่บอกว่า
ไฟดับเมื่อไม่มีฟืน การทะเลาะหยุดเมื่อไม่มีคนส่อเสียด
และข้อ 22 ที่บอกว่าคำนินทาเหมือนอาหารอร่อย
ครับ
หมายความว่ายังไงคะ เหมือนอาหารอร่อย
คือมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มได้ชั่วขณะนะครับ มันเลยแพร่กระจายได้ง่ายมาก แต่ผลลัพธ์ของมันคือยาพิษ ที่ทำลายความสัมพันธ์ในชุมชน
แล้ววิธีหยุดมันก็คือ
คือการหยุดเป็นฟืนเสียเองครับ เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงไฟแห่งความขัดแย้งมันก็จะมอดดับไปเอง
เข้าใจเลยค่ะ และนั่นก็นำเรามาสู่คนประเภทสุดท้าย ซึ่งอาจจะอันตรายที่สุด เพราะว่าซ่อนตัวได้เนียนที่สุด นั่นก็คือ คนหลอกลวงค่ะ
อันตรายที่สุดจริง ๆ ครับ เพราะซ่อนความเกลียดชังไว้ภายใต้คำพูดที่อ่อนหวาน
ภาพเปรียบเทียบในข้อ 23 นี่สุดยอดมากค่ะ ขี้แรเงิน เคลือบเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
คือดูดีแค่ภายนอก แต่ข้างในจริง ๆ แล้วไร้ค่า
เป็นคำเตือนให้เรามองลึกลงไปกว่าคำพูดที่สวยหรูครับ ให้ดูที่การกระทำในระยะยาว ไม่ใช่แค่คำพูดที่อ่อนหวานในระยะสั้น
ซึ่งพระคัมภีร์ก็เตือนไว้ชัดเจนมากในข้อ 25 ว่า อย่าเชื่อเขาแม้เขาจะพูดดีแค่ไหนก็ตาม
ครับ บอกกันตรงๆเลยว่า อย่าเชื่อ
และสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นหลักการที่ว่าทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ ในข้อ 27 ที่บอกว่าขุดหลุมให้คนอื่นตก สุดท้ายตัวเองตกหลุมนั้น
ถูกต้องครับ นี่คือหลักการแห่งความยุติธรรมที่พระคัมภีร์ย้ำเตือนอยู่เสมอ ความชั่วร้ายอาจจะซ่อนได้ชั่วคราว แต่สุดท้ายจะถูกเปิดโปง และการกระทำของคนคนนั้นก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองในที่สุดครับ
ค่ะ วันนี้รายการเล่าพระธรรมของเราก็ได้เจาะลึกสุภาษิตบทที่ 26 กันอย่างเข้มข้นเลย ได้เปิดโปงพฤติกรรมทำลายล้าง 4 อย่าง ทั้งความโง่ ความเกียจคร้าน ความส่อเสียด แล้วก็ความหลอกลวง
ครับ ซึ่งเป็นเหมือนกระจกสะท้อนด้านมืดในธรรมชาติของมนุษย์ ที่พระเจ้าเตือนให้เราระวัง
แต่เป้าหมายของพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่การชี้ให้เราเห็นด้านมืดนะคะ แต่เพื่อเชิญชวนให้เราเลือกทางตรงข้าม คือการรับคำสอน ความขยัน การใช้คำพูดเพื่อสร้างสรรค์ และการเดินในความสัตย์ซื่อค่ะ
คนทั้ง 4 ประเภทนี้แล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญอาจไม่ใช่แค่ เราจะระวังคนเหล่านี้ได้อย่างไร
แต่อาจจะเป็นคำถามที่ต้องสำรวจภายในตัวเอง
ครับผมว่ามีเสี้ยวส่วนใดของคนทั้ง 4 ประเภทนี้อยู่ในตัวเราบ้างหรือไม่ และเราจะใช้ปัญญาจากพระเจ้าเพื่อเอาชนะมันได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ทรงพลังและชวนให้เราต้องสำรวจตัวเองอย่างซื่อสัตย์จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการเล่าพระคำในซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิตนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาในตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ